อัปเดตสุขภาพก่อนเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาป่วยตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับผมจะหาย 100% แล้วใช่ครับผม
อ่า แล้วสรุปคุณหมอได้บอกไหมเป็นอะไร
บอกครับ วันนั้นไปตรวจถึงโรงพยาบาลเลย หมอแบบส่องคอหมอแบบว่ากล่องเสียงแล้วก็เส้นเสียงอักเสบมาก
อืม
แดงมากจนแบบว่าถึงขั้นที่แบบว่าต้องพัก หมอสั่งพักเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นสะสมมานานแล้ว
อ๋อ
เป็นมาเกือบ3อาทิตย์นะครับที่แบบเป็นเริ่มเป็นมา แต่ก็ไม่ได้พัก ฉีดยากินยาแล้วก็ทำงานต่อทำงานต่อคือแบบสู้งานมาก
อืม
จนมันถึงแบบขีดสุดจริงๆอะครับไปหาหมอหมอเลยต้องบอกว่าต้องพัก
เออ เออ เอออันนี้เราพักไปกี่วันคะ
แล้ว พักแค่3วันครับ
3 วันเอง
ใช่ <chuckles>
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ตอนพัก3วันก็ยังไม่ได้หายดีนะครับผมก็มันแต่เสียงกลับมาแล้ว ตอนนั้นก็ยังเหลือแบบเหลือไอด้วยเหลือแบบเสมหะนิดหน่อย
อืม
แต่ตอนนี้ก็
อา
จะ 100% แล้วครับหายแล้ว
กับ 100%แล้ว
ใช่
เรามีเทคนิคในการดูแลสุขภาพไงหลังจากนี้หมายถึงว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องใช้เสียงอะและยิ่งถ้าเรามาเป็นเกี่ยวกับเสียงนี่คือมันไม่ได้เลย
ใช่ครับต้องพักผ่อนให้มากๆครับผมใช่หมอลำทุกคนเลยครับต้องพักผ่อน
อืม เออ
ที่สำคัญเลยคือการพักผ่อนครับผมแล้วก็เราก็ พยายามแบบ ไม่ใช้เสียงหนักจนเกินไป
อืม
ใช่ต้องแบบ ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่แบบตัวเองไหวอย่างเงี้ยครับใช่
อา อะทีนี้มาถามถึงเรื่องกระแส
วันนี้ครับผม
MV บ้างกับที่เล่นให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นไงบ้างคะ
ก็ผลตอบรับก็ดีมากครับ มันก็ดีใจมากดีใจมากที่แบบ
อืม
FC ชอบ FC ชอบแล้วก็โอ้ feedback ดีตอนนี้ยอดวิวก็แบบ โอ้70ล้านแล้วนะครับ
เออ
กำลังจะ10ล้านวิวแล้ว
อืมเราได้มีแอบกระซิบถามพ่อโจไหมทำไมถึงเลือกเรามาเป็นพระเอก
ดีเลยครับ
MV ให้น้อง
ไม่ได้ถามเลยครับผม
<laughs>
ไม่ได้ถามเลย
เออ
แต่ก็ ปลื้มใจนะครับดีใจที่แบบบอสเห็นโอกาสบอสให้โอกาส
อืม
เห็นถึงแบบความสามารถ และด้วยแบบด้วยความที่แบบ FC เขาเรียกร้องมาเยอะด้วยว่าแบบ
อืม
ชอบดูไดมอนด์แบบแสดงกับน้องเล่นกับน้องใช่ครับมันดูแบบเป็นกันเองดีพี่กับน้องเล่นด้วยกันประมาณนี้ครับ
อา อืม อาแล้วได้ร่วมงานกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไงบ้างคือมันจะต้องมีความแตกต่างแหละเพราะว่าปกติเวลาเราเล่นหมอลำก็คือเล่นปกติแต่เนี่ยคือมันจะต้องมีสวมบทละครเป็นอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไหม
เออ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมาก ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยแสดง MV เลย
เออ
อ่า
ไม่เคยเล่น MV ไหนเลย
อืม
จนมานี่แหละครับผมบอสโจได้ให้โอกาสนี่แหละครับเล่น MV เพลงแรกเนี่ยเพลงเลือกเขาสะอ้ายของน้องอุ๋งอิ๋ง
เออ อืม
อ่า
อันนั้นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมาก
อืม
แต่ด้วยความว่าแบบเราก็แบบมีความสนิทสนมกับน้องอยู่เราก็เล่นก็อะไรกันบ่อยอยู่ก็เลยแบบเล่นเล่นตามภาษาพี่กับน้องครับผมก็เลยแบบดูแบบเล่นง่าย
อืม เออ
ก็ออกมาดี
ใช่เลยแบบผลงานมันก็เลยดูแบบคนมองแล้วก็แบบเออดูน่ารักดี
เออ อืม
พี่กับน้องเล่นกันมันดูเป็นธรรมชาติดีนะครับประมาณนี้
อาอันนี้ถามหน่อยไดมอนด์เข้ามาอยู่วงเพชรบ้านแพงกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่2แล้วครับ
อืม
ใช่
จากวันนั้นมาถึงวันนี้มันเป็นยังไงบ้างการเปลี่ยนแปลงของทั้งตัวเราแล้วก็กับที่เราเห็นของโดยรวมของวงอย่างเงี้ยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของไดมอนด์ก็ถือว่า มัน ก็ ดีมากเลยนะครับทั้งแบบ FC
อืม
FC ก็เพิ่มมากขึ้น FC เพิ่มมากขึ้นบอสก็ให้โอกาสมากขึ้นในแบบการแสดงแบบมีโชว์มี
อืม
บทบาทต่างๆบทบาทหน้าที่ต่างๆในการแสดงภายในวงแล้วก็วงก็ตั้งแต่ต้องใช้คำว่าตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม อืม
มาเนี่ย วง ดังขึ้นมาก
เออ
ดังขึ้นมากต้องบอกว่ามันถูกที่ถูกเวลาถูกช่วงเวลา
เออ
ของน้องแล้วก็ของวงพอน้องดังวงก็ดังไปด้วย
เออ
แล้วแบบทีมงานเราก็แบบมีงานมีอะไรขึ้นมาด้วยครับ
เออแล้วจากกระแสความดังของน้องอย่างเงี้ยเวลาแบบ เหมือนปกติเวลาเราร่วมงานกับน้องหรือเวลาเจอน้องเงี้ยน้องเป็นยังไงบ้าง
น้องก็ ในส่วนตัวไดมอนด์นะครับผมน้องก็น่ารักน้องเป็นกันเองครับผมน้องแบบไม่ได้ถือตัว
อืม
ว่าแบบฉันแบบ ดังแล้วนะ
อา
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมน้องก็แบบเป็นกันเองเสมอต้นเสมอปลายครับผมตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับผมน่ารักเหมือนเดิมครับ
เออ อะ
ความประทับใจ
เออประทับใจยังไงกับน้องบ้าง
แบบประทับใจอะไรกัน
ความประทับใจเหรอครับ น้องเป็นคนสู้
อืม
เป็นคนที่สู้ชีวิตครับผม หนัก เบาเอาสู้แล้วก็ น้องเป็นคนรักครอบครัวนี่คือที่ ประทับใจมาก ไม่ว่าจะแบบน้องจะทำอะไรเนี่ยน้องจะนึกถึงครอบครัวตลอดนึกถึงแม่นึกถึงพ่อนึกถึงน้องทุกคน
อืม
นี่นะครับสิ่งที่ประทับใจ
เออมาพูดถึงผลงานเราบ้างผลงานของเราเวลาอยู่ในวงเราทำอะไรยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็มี มันจะร้องเพลงครับใช่
อืม
ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็จะมีแบบร้องเพลงด้วยแล้วก็เป็นแดนเซอร์ด้วยในบางเพลงแต่ว่าพอตกมาปีนี้เริ่มมีปัญหาสุขภาพเริ่มเข่า
อา อ๋อ อา
เริ่มไม่ดีแล้ว
อาๆ
ใช้งานหนักใช่ครับไม่ได้เป็นที่เข่านะครับเป็นแบบมันตึงครับผมเหมือนเข่ามันตึงก็เลยว่า บอสน่าจะให้พัก
อืม
เข่าครับผมก็เลยเหลือแค่ร้องเพลง
อืม
แบบมีโชว์เปิดแล้วก็โชว์ตัวเองแล้วก็มีช่วงลำเรื่องด้วย
อา
เป็นสี่กุมาร
เออ
ครับเป็นสี่พระเอก
แล้วเป็นยังไงบ้างกับความน่ารักของพ่อๆแม่ๆที่แบบว่าให้กำลังใจเรามาตลอด
ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณพ่อแม่ทุกคนทุกคนที่แบบยังให้กำลังใจไดมอนด์ตลอด ก็ ม่อนก็แบบ ส่วนตัวม่อนเนี่ยคือม่อนจะเป็นคนที่จริงจังกับงานมาก
อืม
จะทำทุกอย่างให้ผลงานตัวเองออกมาดีที่สุด ครับผมเพื่อแบบพ่อแม่ FC ทุกคน
เออ
ครับผม
อะอยากให้ร้องแบบปิดท้ายขอบคุณแฟนๆสักนิดหนึ่งได้ไหมเพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้โอเคครับงั้นฝากเป็นเพลงตัวเองแล้วกันครับผมเป็นกลลำตัวเอง
เอ อ เออ อา
ไดมอนด์วันแฟนครับผมเป็นกลลำเพลินครับผม ละฝากความฝันเอาไว้ผมไดมอนด์ดิที่ไก่ฝากน้ำไว้ดอกทั่วทิน ลูกพ่อไม่ไทย หัวใจ ศิลปินหนุ่มน้อยเอาเสียงจอยดอกอ้อยมา ถือเป็นลูกผู้ลา มาขออยู่ในใจ แฟน มิตรทั่วแดนแฟนหมอลำให้ซอยน้ำ เด้อสู้ ไว้ ครับ
สุดท้ายแล้วอยากฝากอะไร
เออ
ถึงแบบ FC แฟนๆบ้าง
อยากฝากนะครับผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับผมของไดมอนด์ไม่ว่าจะเป็นการแสดง MV หรือว่าบทบาทการแสดงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเร็วๆนี้อาจจะมีเพลงของตัวเองก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นะครับ
ตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ส่วนตัวของไดมอนด์ไดมอนด์ลำเพลิน Official หรือว่าจะเป็นติดตามทางเพจ Facebook ก็ได้ครับผมไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับได้ช่องทางเลยครับ